วกครับแล้วก็
สวมเป็นหมวกครับ แล้วก็
แถม พิมพ์ด้วยว่ารถพ่วงครับเอาละครับ
แถม พิมพ์ด้วยว่ารถพ่วงครับเอาละ
รถพ่วงพุ่มพันธ์ม่วงครับนักชกวัย 21 ปีจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
รถพ่วงมันม่วงครับนักชกวัย 21 ปีจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
มีชื่อจริงว่านายชาญชัยปัตถา
มีชื่อจริงว่านายชาญชัยปัตถา
ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพุ่มพันธ์ม่วงครับที่
ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพุ่มพันม่วงครับที่
ชลบุรีครับ ม
ชลบุรีครับ
ีคุณธีนิตวิรัตพันธ์ครับหรือว่าเสียสองครับ
ม คุณธนิตวิรัตพันธ์ครับหรือว่าเสียสองครับ
เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายแล้วก็มีพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงครับ
เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายแล้วก็มี เอกสุรัตน์มันม่วงครับ
เป็นทีมงานผู้สนับสนุนครับ
เป็นทีมงานผู้สนับสนุนครับ
ชกมาแล้วทั้งหมด
ชกมาแล้วทั้งหมด
102 ครั้งชนะ 87แพ้ 14 เสมอ 1 ครับสำหรับรถพ่วง
102 ครั้งชนะ 87 แพ้ 14 เสมอ 1ครับสำหรับรถพ่วง
3 ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนฟ้าน้ำใจอปิติศักดิ์ที่ราชดำเนิน
3 ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนฟ้าน้ำใจออกศักดิ์ที่ราชดำเนิน
แพ้น็อกเลิศชิงชัยเกียรติธงยศที่ราชดำเนินครับแล้วก็ฟอร์มหลังสุดครับ
แพ้น็อกเลิศชิงชัยเกียรติธงยศที่ราชดำเนินครับแล้วก็ฟอร์มหลังสุดครับ
ชนะคะแนนเพชรสองภาคศิษย์เจริญทรัพย์ที่ราชดำเนินครับ
ชนะคะแนนเพชรสองภาคเจริญทรัพย์ที่ราชดำเนินครับ
วันนี้รถพ่วงจะพบกับคู่ปรับเก่าครับเพชรสองภาคศิษย์เจริญทรัพย์
วันนี้รถพ่วงจะพบกับคู่ปรับเก่าครับเพชรสองภาคเจริญทรัพย์
นักชกวัย 24ปีจากอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
นักชกวัย 24ปีจากอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
เพชรสองภาคมีชื่อจริงว่านายณรงค์เลิก
เพชรสองภาคมีชื่อจริงว่านาย ณรงค์เลิก
สังขวิสิทธิ์ครับ
สังขวิสิทธิ์ครับ
ลูกศิษย์ของเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องครับชกมา 86 ครั้งชนะ
ลูกศิษย์ของเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องครับชกมา 86 ครั้งชนะ
60 แพ้ 25 เสมอ 1 ครับ
60 แพ้ 25 เสมอ 1 ครับ
ฟอร์มหลังก็ม
ฟอร์มหลังีก็มี
แพ้เด่นนาโพสนใจจันลักษณ์และก็แพ้คะแนน
แพ้เด่นนโพสนใจรักษ์และก็แพ้คะแนน
แดนสยามอโยธยาไฟยิม
แดนสยามอยุธยาไฟยิม
ไฟล่าสุดก็ไปพลาดครับแพ้คะแนนรถพ่วงมุ่นม่วงที่ราชดำเนิน
ไฟล่าสุดก็ไปพลาดครับแพ้คะแนนรถพ่วงมุ่นม่วงที่ราชดำเนิน
บอกว่าวันนั้นแพ้ครั้งนั้นนี่ทำเอาเจริญทรัพย์แล้วก็ทีมงานนี่นอนไม่หลับครับ
บอกว่าวันนั้นแพ้ครั้งนั้นที่ทำเอาเจริญทรัพย์แล้วทีมงานนี่นอนไม่หลับครับ
เรียกร้องมาทางเสียเนาบอกว่าขอล้างตาอีกครั้งครับ
เรียกร้องมาทางเสียเนาบอกว่าขอล้างตาอีกครั้ง
ทำให้เราได้เจอไฟรีแมตช์ในวันนี้ครับคุณกุ้ยช่าย
ทำให้เราได้เจอไฟรีแมตช์ในวันนี้ครับกุ้ยช่ายโอ้โห
โอ้โหเท่มากเลยนะครับวันนี้
มากเลยครับวันนี้
คนเคยชนะมาครับ
คนเคยชนะมาครับ
แม่ชอบฉายาด้วยฮะขุนเข่าสิ่งรถบรรทุก
แม่ชอบฉายาด้วยฮะขุนเข่าสิ่งรถบรรทุก
นี่นะครับ
อย่าง
รถพ่วงครับ
นี่ครับ
เท่
รถพ่วง
เจ้าของค่ายนี่คุณสองนี่มีธุรกิจในการต่อรถบรรทุกครับ
เจ้าของค่ายนี่คุณสองนี่มีธุรกิจในการต่อรถบรรทุกครับ
ชื่อพนัส
ชื่อพนัส
ทอดมวยไทยครับพนัสการช่างที่
ทอดมวยไทยครับพนัสการช่างที่
ชลบุรีครับ
ชลบุรีครับ
นี่ครับก็หันมาสนับสนุนมวยไทยครับ
นี่ครับก็หันมาสนับสนุนมวยไทยครับ
วันนี้ก็โชคดีครับที่มีนักธุรกิจหลายภาคส่วนมา
วันนี้ก็โชคดีครับที่มีนักธุรกิจหลายภาคส่วนมา
ช่วยกัน
ช่วยกัน
รักษามวยไทยให้คงอยู่ตลอดไปครับคุณกุ้ยช่าย
รักษามวยไทยให้คงอยู่ตลอดไปครับไม่ใช่
ครับผมนะก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่
ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่
ร่วมกันสนับสนุนมวยไทยครับ
ร่วมกันสนับสนุนมวยไทยครับ
และนี่คือโฉมหน้าของเพชรสองภาคครับไฟที่แล้วนี่
นี่คือโฉมหน้าของเพชรสองภาคครับไฟที่แล้วนี่
ที่เขาแพ้นี่ก็บอกว่า
ที่เขาแพ้นี่เขาบอกว่า
เพิ่งกลับมานะ
กลับมานะ
กลับมาแล้วก็ไปโดนบวกลงไปหล่นครับ
กลับมาแล้วก็ไปโดนบวกไปหล่นครับ
ก่อนหน้านั้นก็
ก่อนหน้านั้นก็
ทิ้งศอกจนทางด้านรถพ่วงนี่หงายท้องครับแต่กรรมการไม่นับ
ทิ้งศอกจนทางด้านรถพ่วงนี่หงายท้องครับแต่กรรมการไม่นับ
แล้วพอเดินมาเนี่ยโดนนับก็เลยเป็นจุดพลิกเกมที่ทำให้
พอเดินมาโดนนับก็เลยเป็นจุดพลิกเกมที่ทำให้
พลาดท่าไปในไฟ
พลาดท่าไปในไฟ
สุดท้ายครับไฟล่าสุดนี่เอง
สุดท้ายครับไฟล่าสุดนี่เอง
นี่ครับความแค้นไม่ต้องรอนานครับวันนี้ทีมงานเพชรยินดีจัดให้ครับ
นะครับความแค้นไม่ต้องรอนานครับวันนี้ทีมงานเพชรยินดีจัดให้ครับ
วันนี้เพชรสองภาคได้ล้างตากับรถพ่วง
วันนี้เพชรสองภาคได้ล้างตากับรถพ่วง
จับตาดูว่า
จับตาดูว่าจะ
จะ ล้างแค้นได้หรือว่าจะแค้นหนักเข้าไปอย่างเดิม
ล้างแค้นได้หรือว่าจะแค้นหนักเข้าอย่างเดิม
ตามเกจิบอกกันมานะครับว่าเพชรสองภาคเนี่ย
ตามเกจิบอกกันมานะครับว่าเพชรสองภาคเนี่ย
ในเรื่องของชื่อชั้นเบอร์มวยครับ
ในเรื่องของชื่อชั้นเบอร์มวยครับ
ดีกว่าครับอยู่ที่ร่างกายเท่านั้น
ดีกว่าครับอยู่ที่ร่างกายเท่านั้น
แต่วันนี้ครับทางรถพ่วงครับจะมาพิสูจน์ครับว่า
แต่วันนี้ครับทางรถพ่วงครับจะมาพิสูจน์ครับว่า
ชื่อไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะ
ชื่อไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะ
สามารถที่จะย้ำแค้นไปอีกครั้งหรือไม่ครับกรรมการผู้ชี้ขาดเวทีนะครับได้แก่กรรมการอารันนุชกลาง
สามารถที่จะย้ำแค้นได้อีกครั้งหรือไม่ กรรมการผู้ชี้ขาดเวทีนะครับได้แก่กรรมการอารันนุชกลาง
ให้คะแนน 3ท่านนะครับมีกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวกรรมการธงชัย
ให้คะแนน3 ท่านนะครับมีกรรมการ ว่องไวกรรมการธงชัย
ทองเสวกครับและกรรมการปรวัติแขกสินธรและนี่คือสัดส่วนนะครับเทียบกัน
ทองเสวกครับและกรรมการปรวัติแขกสินธรและนี่คือสัดส่วนนะครับเทียบกัน
นี่นะครับนักชกมุมแดงนี่
นักชกผมแดงใน
ก้องธรณีปอสุรศักดิ์ครับเทรนเนอร์ดำครับเทรนเนอร์คู่ใจมาถอดมงคล
กล้องธรณีปอสุรศักดิ์ครับเทรนเนอร์ดำครับเทรนเนอร์คู่ใจมาถอดมงคล
ส่วนมุมน้ำเงินวันนี้ใช้บริการคุณหนุ่มบางกะดีครับ
ส่วนมุมน้ำเงินวันนี้ใช้บริการคุณหนุ่มบางก็ดีครับ
แหมวันนี้เฮงครับหนุ่มบางกะดี
วันนี้เฮงครับหนุ่มบางก็ดี
ถอดมงคลวันนี้เจริญทรัพย์ไม่ได้ขึ้นนะครับ
ถอดมงคลวันนี้เจริญทรัพย์ไม่ได้ขึ้นนะครับ
คุณหนุ่มบางกะดีนี่บริกรรมคาถาครับ
ดีนี่บริกรรมคาถาครับ
ก็ยังไงก็อย่าให้คาถาตกครับคุณหนุ่ม
ก็ยังไงก็อย่าให้คาถาตกครับคุณหนุ่ม
ครับเดี๋ยวมาดูนะครับภาค 2 ของคู่นี้
มาดูนะครับภาค 2คู่นี้
สุรินทร์เจอสุราษฎร์ครับวันนี้ครับ
สุรินทร์เจอสุราษฎร์ครับวันนี้ครับ
สังขะสุรินทร์เจอกับกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานี
สังขะ สุรินทร์เจอกับการจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานี
เจอกันที่จิตเมืองนนท์ครับครูเอกคู่นำรายการศึกมวยเด็กสังเวียนเดือด
เจอกันที่จิตเมืองนนท์ครับครูเอกผู้นำรายการศึกมวยเด็กสังเวียนเดือด
วันนี้ยังไม่มี
วันนี้ยังไม่มี
คู่ล้างแค้นได้เลยนะครับมีแต่ย้ำแค้นครับ
คู่ล้างแค้นได้เลยนะครับมีแต่ย้ำแค้น
คู่2นี่ number one ก็ย้ำแค้นคนหลังเขา
คู่ 2นี่นัมเบอร์วันก็ย้ำแค้นคนหลังเขา
ครับ
เพชรรัตนะก็ย้ำแค้นชรันครับ
เพชรรัตนะก็ย้ำแค้นชารัน
คู่นี้ รถพ่วง
นี้ รถพ่วง
จะย้ำแค้นได้หรือไม่ได้ครับตามกันเลยนะครับนี่เป็นคู่เอกแล้วนะครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ
ครับถ้านับสถิตินี้ก็ถือว่าหนักใจแทนเพชรสองภาคนะครับ ยังไม่มีนักมวยที่ล้างแค้นได้เลยครับแต่ว่ากันว่าครับ สถิติมีเพื่อทำลายครับ เพชรสองภาคบอกไฟนี้มั่นใจว่าจะมาล้างแค้นได้ครับเมื่อเช้าตอนชั่งน้ำหนักครับ ตอนชั่งเสร็จนี้เพชรสองภาคมาถามผมว่าพี่ครับวันนี้ มีรางวัลเตะก้านคอไหมครับ
โอ้
โอ้เดี๋ยวคิดการใหญ่ครับเพชรสองภาคแค่คิดไกลครับ
นักมวยมีเป้าหมายครับก็ถือว่าอยากจะโชว์ในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับแล้วพี่น้อยตอบว่าอะไรครับไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับ
<laughs> ไม่มีก็อาจจะไม่ได้เห็น
นี่อาจจะ
นี่
พี่น้อยน่าจะบอกแบบนี้ว่า
อาจจะ พี่น้อยน่าจะบอกนี้ว่า
รอพี่จัดที่บ้านโป่งก่อน
รอพี่จัดที่บ้าน
โอ้โห เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยครับ
บ้านพร้อมที่ดิน
บ้าน
<laughs> เพราะว่าคงจะไม่จัดแล้วนะ
ไม่จัดแล้วนะ
ตามกันนะครับนี่เป็นคู่เอกครับ
นะครับนี่เป็นคู่เอกครับ
142 ปอนด์
142 ปอนด์
เครื่องอาจจะเป็นประเภทแบบดีเซลทั้งคู่ครับเป็นประเภทแบบ 4-5นี่
เครื่องอาจจะเป็นประเภทแบบดีเซลทั้งคู่ เป็นประเภทแบบ 4-5 นี่
เครื่องจะแรงต้นๆอาจจะเนี่ยครับ
เครื่องจะแรงต้นๆอาจจะเนี่ย
ดูจังหวะจะช้านิดหนึ่งครับแต่ว่าเป็นประเภทช้าและชัวร์นะครับ
ดูจังหวะจะช้านิดหนึ่งครับแต่ว่าเป็นประเภทช้าและชัวร์นะครับ
นี่ครับโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
ทางด้านรถพ่วงครับ
ทางด้านรถพ่วงครับ
ประเภท 4,000ซีซีครับ
ประเภท 4,000 ซีซีครับ
ช้าแต่ชัวร์ครับกว่าจะ
ช้าแต่ชัวร์ครับกว่าจะ
จับในได้แต่ถ้าเกิดเครื่องติดเมื่อไหร่ก็แม่
จับในได้แต่ถ้าเกิดเครื่องติดเมื่อไหร่ก็แม่
คู่ชกก็หนักใจเมื่อนั้นแหละครับ
คู่ชกก็หนักใจเมื่อนั้นแหละครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้เครื่องติดตอนไหนครับ
มาดูนะครับว่าจะได้เครื่องติดตอนไหนครับ
ว่าเป็นสองภาคเองนี่ก็เก๋าเกมฮะ
ว่าเป็นสองภาค ก็
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เอาละครับแหมอย่าเพิ่งเครื่องพังไว้ซะก่อนนะครับโดนถีบไปแล้วทีนึง
พังไว้ซะก่อนนะครับ ถีบไปแล้วที
นี่ครับ วันนี้เสียสองครับหัวหน้าค่ายแล้วก็
วันนี้เสียสองครับหัวหน้าค่ายแล้วก็
ผู้การรักมวยครับไม่ได้มาเชียร์ที่มุมครับพี่สุกรัตน์พุ่มม่วง
การรักมวยครับไม่ได้มาเชียร์ที่มุมครับพี่สุรพงษ์ม่วง
แต่ก็มีทีมงานครับ
ก็มีทีมงานครับ
ก้องธรณีปอสุรศักดิ์
ต้องธรณีปอสุรศักดิ์
คอยบัญชาการที่มุมครับ
คอยบัญชาการที่มุมครับ
ส่วนน้ำเงินนี่โอ้โหวันนี้มาเต็มมุมครับทีมงาน
ส่วนน้ำเงินนี่โอ้โหวันนี้มาเต็มมุมครับทีมงาน
แชมป์ใจเพชรครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่อง
แชมป์ใจเพชรครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่อง
ขนกองเชียร์มาครึ่งร้อยชีวิตครับ
ผมกองเชียร์มาครึ่งร้อยชีวิตครับ
ครับแม่มีหมัดฮุกซ้ายมาครับรถพ่วง ค่อยๆขยับเดินเข้าไป เพชรสองภาคก็ยังหาจังหวะครับ จดจดจ้องจ้องกันอยู่ ยกแรกก็ดูชั้นดูเชิงกันหน่อยครับ หลังจากที่เจอกันมาเนี่ย5 ยกเต็มๆเอาครับเตะตัดล่างครับพับในที โอ้ลูกถีบวันนี้ครับถือว่าเตรียมมาเลยนะครับของทางด้านเพชรสองภาค
ประลองกำลังวงในกันนิดนึงครับ แต่ว่ายังไม่เห็นการยกเข่าขึ้นมาเสียบนะครับ แค่จังหวะจับโชว์กันนะครับ
เรียกว่า จับขู่ไปในตัวครับจังหวะเสียบยังไม่มี แค่หาจังหวะลงล็อกจังหวะจับในไล่แขนให้เข้าท่าเข้าทางไปก่อน จังหวะเสียบยังไม่มีครับจังหวะนี้
เตะตัดล่างอีกทีครับเพชรสองภาค ก็ยังใจเย็นอยู่นะครับสำหรับรถพ่วงก็ยังไม่ได้เร่งรีบจะเอาคืนเท่าไหร่ เอาละครับหมดยกแรกครับเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อพักครู่เดียว เอาครับ ยกนี้ก็ น่าจะยังชิงจังหวะกันอยู่ครับ มวยเคยต่อยกันมาแล้วฮะย่อมรู้ทางกันเป็นอย่างดีครับเอาละครับ สับล่างไปครับเพชรสองภาค รถพ่วงหงางต่อยหมัด ครั้งที่แล้วนี่ได้นับไปนะครับ ติดใจครับดูวงในแม่ดูรุ่นพี่อย่างเพชรสองภาคนี่จับแน่นทีเดียวครับ
วันนี้รถพ่วงก็มาด้วยความมั่นใจอะครับ ถ้าไม่มั่นใจนี่ไม่ไปสั่งทำหน้ากากมาแน่นอนครับ
<laughs> แค่เปิดตัวก็เรียกว่าเป็นไฟแห่งความทรงจำครับรถพ่วง ขยับเดินโยกตอนนี้เครื่องเริ่มจะติดครับรถพ่วงอ้าวเตะขวามา ครับเพชรสองภาคเตะขวาคืนครับ หัวแข้งขวาสูงครับเอาจะเอาก้านคอให้ได้เลยไงครับทางด้านเพชรสองภาค เตะขวาแล้วถีบขวาไปอีกครับ
ดูการวางเกมวางแผนนะครับ ถือว่ามาละเอียดเลยครับทางด้านเพชรสองภาค ไฟนี้นี่ได้เคลื่อนไหวแล้วก็ได้เก็บตัวฟิตซ้อมเต็มๆนะฮะ ก็ดูว่าจะสามารถแก้มือได้หรือไม่ครับ เจอมวยฟอร์มแรงอย่างรถพ่วงครับขยับเดินอ้าว ตัดล่างมา เดินเร็วขึ้นแล้วนะครับรถพ่วง
รถพ่วงตัดแล้วโอ้ยฮุกซ้ายครับซ้ายล่างซ้ายบนมาสองประตูสองเอารับหน้าสะบัดครับ เพชรสองภาคนี่แหละครับสัญญาณอันตรายจากรถพ่วงเริ่มจะมีมาครับ ต่อยได้แล้วคีบหาจังหวะเสียบในเสียบไม่ได้ครับเตะขวาคืนจากรถทางด้านเพชรสองภาค
รุ่นนี้นี่ใครโดนใครหล่นนะครับถีบไว้ถีบไว้มาแกถีบสามตีนซ้อนๆเลยครับอ้าวนายตีไม่ได้กรรมการอรันุชกลางแยกครับเอาละครับส่อแววว่าจะเดือดแล้ว
จังหวะโชว์จังหวะฉายมีมาคนละชุดคนละช็อตครับอ่ะมาแลกกลางเวทีครับรอ ถีบซ้ายมาครับเพชรสองภาครถพ่วงตอนนี้เริ่มจะได้ใจครับได้ชุดใหญ่มาเมื่อสักครู่นี้กำลังใจนี่มีมาท่วมท้นแล้วครับ
แต่ว่าโดนถีบบ่อยๆนี่ก็ดูว่า รับเยอะไม่ดีครับอาจจะมีจุกหรือว่าอาจจะทำให้เรี่ยวแรงเนี่ยมันหายไปได้เหมือนกันนะ เพราะวันนี้เนี่ยฮะทางด้านเพชรสองภาคนี่เตรียมเรื่องของลูกถีบมาเลยครับ โอ้ถีบได้คมมากเอาละครับวงในบ้าง หมัดมาตีครับอ้าวเปิดไปก่อนครับเพชรสองภาค เอาครับยัดซ้ายอีกครับเอาแล้วครับแม่โดนลำตัวเข้าไป โอ้มีอ่อนมีนุ่มหรือเปล่าครับเอา
โอ้โหเพชรสองภาคเสียบแบบนี้รถพ่วงเนี่ยทำท่าไม่ดีให้เห็นครับ เสียบไปเสียบมานี่ลำตัวมีอาการหรือเปล่าครับทางด้านรถพ่วงครับ
ออกอาการไม่ได้เลยนะครับรถพ่วงต่อยลำตัวครับเพชรสองภาค รถพ่วงก็ยืนใกล้ๆครับแต่ว่าวันนี้ลูกถีบของเพชรสองภาคก็สร้างปัญหาพอสมควรนะครับเอาหมัด ถ้าหมัดนี่หมัดมาต่อยน่ากลัวนะครับรถพ่วง เข้าในรวบ วงในตีได้ไหมยังตีไม่ได้กรรมการแยกครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับ ถีบไปครับ มาเขี่ยละหมดยก2ก่อนครับ
จากเส้นใยธรรมชาติใส่สบายระบายอากาศมั่นใจทรงดีทุกวันครับสั่งซื้อสินค้าโทรครับ1494
มาดูกันต่อครับยกที่3ครับ ความมันกำลังระอุครับบนเวทียกนี้รถพ่วงนี่ ปรับเกมเดินเข้าหาเร็วครับเตะขวาเข้าไปก่อน ทักทายในการเตะขวาเข้าไปพ่วงเตะขวามา รถพ่วงยกนี้มีหมัดมาเสริมครับ
ยกนี้นี่ซัดกันหนักๆแล้วครับ ดูในกันสักนิดนึงครับตีได้ไหมพยายามจะบิดมาตีไม่ชัดตีไม่ได้กรรมการอารันนุชกลางก็ต้องแยกแหละครับ
รถพ่วงเนี่ยต้องดับเครื่องชนหน่อยครับ อยู่นอกนี่เพชรสองภาคนี่เรียกว่าเห็นหมดครับพยายามที่จะเตะยาวๆไปก่อนเอาวงในมา ชิงตีก่อนเลยครับเพชรสองภาครถพ่วงเกาะบิด บิดแม่ยังขึ้นคอไม่ได้ครับยังจับไม่ถนัด ดูทางเพชรสองภาคนี่ก็ กันไว้นะฮะไม่ให้ขึ้นคอได้
วันนี้มาชกละเอียดครับเพชรสองภาคนอกมีลูกถีบครับวงในมีจังหวะเสียบได้งามๆส่วนรถพ่วงก็หาจังหวะต่อยได้ หลายหมัดได้เหมือนกันครับเอาละครับ อย่างต้องลุ้นกันต่อครับมวยคู่นี้อ้าวตั้งฝ่ายตั้งบวกมาประสานหมัดกันจับในรถพ่วงไล่แขนมาสกรูถอยหลังแล้วเสียบซ้ายเข้าไป
ยัดไปครับเพชรสองภาครถพ่วงตียัดไปครับ เพชรสองภาคนี่มีลูกยัดไส้นะครับส่วนรถพ่วงนี่จะตีเข่าแหมตีสี่ข้างนะครับ กรรมการแยกมาเดี๋ยวมาตีกันต่อครับ
เอาครับตอนนี้เกมเริ่มที่จะเปิดมากขึ้นแล้วครับ รถพ่วงเสริมด้วยหมัดครับแต่ว่าเพชรสองภาคนี่เข่าแหลมครับ โอ้แทงเน้นๆเลยทีเดียว วงในเกาะมาตีบิดแม่คาเชือกครับโอ้โหแล้วก็มีเข่าตามไปด้วยครับเพชรสองภาค
โอ้ดีนะครับรถพ่วงเสียหลักเสียเหลี่ยมครับ เดินลุยต่อครับรถพ่วง เดินเข้ามาเพชรสองภาคถีบซ้ายเสียบเข้าขวามาแล้วครับล็อกในสู้ ขยับเลี้ยวเสียบซ้ายครับมาคืนทันควันครับทางด้านเพชรสองภาคครับไม่ยอมเสียเปรียบครับคุณดีผมดีครับผัดกันเสียบผัดกันแทง
อ้าวล็อกเหลี่ยมนี้ล็อกรถพ่วงเริ่มจะล็อกเริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับ
ครับ รถพ่วงเดินหน้าลุยถีบขวาขึ้นมาจากเพชรสองภาค นี่ครับแม่เดือดตลอดครับมวยคู่นี้เสียบขวามาจากทางด้านเพชรสองภาคครับ ล็อกในสู้เพชรรถพ่วงเสียบซ้ายแล้วขวางเอาไว้ ครับประลองไปที่เกมวงในครับ คุณทีผมที่เสียบขวามาเอาละครับแม่ใจตรงกันครับเสียบมาคนละดอกคนละเข่านี่ครับวงในออกครับสับศอกซ้ายจากรถพ่วง เพชรสองภาคเสียบขวาคืนโอ้ลูกนี้ก่อนจากเสียบขวาได้ครับ
โอ้โหเสียบแล้วคาไว้เลยนะครับ เข่าของทางด้านเพชรสองภาคถือว่ายก3เนี่ยเดินเกมได้แข็งแกร่งเลยฮะแต่ว่านี่อย่าลืมนะครับเพิ่งยก3เท่านั้น รถพ่วงเองเนี่ยก็เป็นประเภทแรง5ยกนะครับ อาจจะประคองตัวอาจจะมีแผนลับอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่สนแล้วครับเพชรสองภาคเสียบเข่า เด้งตีเข้าไปอีกทีครับเข่าซ้ายแม่เอาแล้วครับ ยกต่อไปน่าจะทวีคูณความเดือดแน่ครับไปพักชมสิ่งน่าสนใจคู่เดียว เดินลุยเลยครับยกนี้รถพ่วงจับมา หาสู้วงในเลยครับ เนี่ยพยายามเด้งตีเพชรสองภาค กระตุกมาเสียบ ครับรถพ่วงตีคืน แหมมันอยู่ใกล้เชือกครับ รถพ่วงก็พยายามที่จะล็อกให้อยู่ครับแต่ว่ารุ่นพี่อย่างเพชรสองภาคนี่ก็โต้ตลอดครับ
อาวุธแกเยอะเลยนะครับเพชรสองภาค โดยเฉพาะใกล้ๆมีศอกและถีบด้วยครับรถพ่วง กว่าจะตีนี่อาจจะโดนไปก่อนนะครับตียุบไม่ยุบศอก อ้าวมัดกันไปตีกันมากดมายกได้ไหม อยู่ในมุมแดงอยู่ใกล้มุมแดงกรรมการแยกครับ
นี่นะครับเสียบดามมาได้คนละทีสองทีครับกรรมการลากมากลางเวที เพชรสองภาคเตะขวาโอ้ยเอาขวาขึ้นมาจากทางด้านรถพ่วงครับด้านทิ้งโอ้ยเสียบก่อนจากครับทางด้านเพชรสองภาคครับ
ถือว่าลูกนี้นี่ลูกประสบการณ์เลยนะครับ เห็นรถพ่วงเนี่ยเพียงพล้ำนี่ก็เข่าตามเลยอ้าวรถพ่วงยังไงครับต้องเสริมความแข็งแกร่ง เสริมความขยันมากขึ้นเลยครับ ขยับเดินเข้าไปต่อ ต่อยหมัดอ้าวโอ้โดนเข่าอีก วงใน ยังจับไม่ได้นะครับยังขึ้นคอสวยๆไม่ได้เหมือนกัน โอ้วันนี้นี่เพชรสองภาคครับแข็งแกร่งทีเดียวครับวงใน
ตีไปครับเพชรสองภาคขยมเสียบซ้ายตีคืนมาครับ แต่ว่าเหลี่ยมจับนี่รถพ่วงเสียเปรียบครับรถพ่วงจะต้องเสริมหมัดเสริมศอกหน่อยครับถ้าไปจับตีนี่แม่ดูลำบากครับ
นี่นะครับ เอาละครับยับซ้ายแล้ววนออกไปครับ เพชรสองภาครถพ่วงตรงนี้ต้องเก่งหมัดรอครับลำบังเข่าอย่างเดียวไม่น่าจะทันครับเอาต่อยหมัดมาโอ้ลูกนี้ถีบอีกแล้วครับเสียหลักเสียเหลี่ยมเพชรสองภาคเตะขวา เอายังต้องลุ้นกันมาได้มาคนละดอก รถพ่วงจับในได้ยืดสู้เสียบขวาขึ้นมาเพชรสองภาครถพ่วงเอาคืน ก็ยังเล้าใจครับ
รถพ่วงก็พยายามเด้งเข่าสู้อยู่นะครับ ขยับเกมเดินต่อขยับอ้าวต่อยหมัด 1-2 เจอเข่าคืนมาครับรถพ่วงเด้งตีมัดในโอ้โหแม่แต่ว่าเข่าดอกนี้ครับเพชรสองภาคนี่อยู่ข้างในครับเข่าถึงก่อน
เหลืออีก45วิถีบหน้าไปทีหนึ่งครับเพชรสองภาครถพ่วงแข้งขวาไปครับหมัดถ้าหมัดนี่ไม่แน่นะครับบิดไปบิดมาเอายกได้ไหมตี
โอ้โหยุดหนีได้ครับ รถพ่วงทำได้ดีอ้าววิ่งเข้าไปหารถพ่วงอยู่ในช่วงปลายยกที่4ครับสถานการณ์เริ่มจะดีขึ้นมาเพชรสองภาคเตะขวาพับเอาไว้ อ้าวโอ้ลูกนี้ลงลุกคุกคานครับ
<laughs> อย่าหมดอย่ายุบให้เห็นนะครับเพชรสองภาค โอ้ประคองตัวให้รอดครับเพราะตอนนี้เนี่ยรถพ่วงบทหนักแล้วครับขยับเดินมาต่อยลำตัววงในขึ้นคอบิดบิดแล้วตี ขยับตีอีกทีนึงครับ แต่ว่าความต่อเนื่องครับยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
โอ้ ต้องเร็วกว่านี้นะครับเอาถีบไว้ครับเพชรสองภาคหมดยกที่4ครับ เดี๋ยวกลับมาลุ้นอัน5ครับ ไม่ต้องไปคิดถึงเข่าแล้วครับตียันลูกบวชยังไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าหมัดอย่างเดียวหมัดมาไม่ใช่มวยหมัดอาชีพแต่ว่าต้องเหวี่ยงแล้วครับ
นี่แหละครับต้องเอาลูกหนักเข้าสู้แบบนี้ครับมีหมัดมาครับ ยังได้ลุ้นอยู่นะครับในช่วง3นาทีสุดท้าย
นี่นะครับสถานการณ์นี่บีบบังคับให้รถพ่วงหันมาเล่นของมีคมหรือว่าหันมาต่อยให้น้ำให้น็อกครับ เพชรสองภาคก็ยังเก๋าพอครับล็อกไว้ก่อนครับตีไม่ได้ก็ยังล็อกไว้อ้าวจับในไล่แขนเสียบซ้ายมารถพ่วง เพชรสองภาคตอนนี้ก็ชกละเอียดครับไปไหนไปด้วยไม่ยอมอยู่ห่าง
เอาละครับแม่ก็พยายามต่อยหมัดครับมีลำตัวขึ้นมา อาจจะลืมครับว่าไฟที่แล้วเนี่ยได้นับก็มีลูกหนักแบบนี้ครับเอาครับเอาศอกมาครับแม่ มีวูบวาบหรือเปล่าครับตอนนี้โอ้ได้เฮกันอีกแล้วครับ
นี่นะครับยังไม่แน่นอนครับอะไรบนเวทีนี้ก็ยังเป็นไปได้ครับ รถพ่วงหันมาใช้หมัดใช้ศอกเข้ามาเติม ดูว่าบรรดา FC บรรดากองเชียร์ก็ยังมีซุ้มมีเสียงครับ
อ่ะงัดมาครับศอกหมัดเหวี่ยงไปครับเหวี่ยงไปครับ500,000 500,000เปลี่ยนชีวิตอ้าวได้ไม่ได้ป้าต้องผลักออกแล้วฟันศอกครับเอาล็อกไว้ เพชรสองภาคก็พยายามจะนัวเนียล็อกไว้ก่อนครับ
โอ้เริ่มจะก่อไม่ติดกับเพชรสองภาคเอาละครับรถพ่วงหันมาเน้นหมัดเป็นหลักเพชรสองภาคทิ้งแข้งซ้ายมาจับนายล็อกเอาไว้ครับเพชรสองภาครถพ่วงสับศอกซ้ายมาเอาละครับแม่เอา ทุกระยะครับทางด้านรถพ่วงครับ
เอาละครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเพชรสองภาคครับ โอ้โดนกดดันหนักเลยครับ โอ้เรี่ยวแรงเนี่ยดูจะอ่อนลงไปเยอะเหมือนกันครับเพชรสองภาค จะรอดวิกฤตตรงนี้ไปหรือเปล่าครับเอาละครับต่อยมาอีกทีนึงต่อยเอาฟันศอกด้วยครับโอ้ได้ลุ้นขึ้นมาอีกแล้วนะครับ มาชุดใหญ่ๆครับศอกอีกทีนึงครับ
งัดมาครับงัดมางัดมาศอกงัดมา
โอ้นี่นะครับ1 นาทีนี้ยังมี เพียงพอครับในการที่ รถพ่วงจะพลิกสถานการณ์ขึ้นมาเราดูว่ารถพ่วงจะจัดแจงยังไงครับสับศอกซ้ายครับสับศอกขวามาสับขวาแล้วจับในระยะประชิดสับต่อไปอีกโอ้โหเริ่มจะตีศอกไปเรื่อยๆครับเอาละครับ รถพ่วงตอนนี้สถานการณ์ว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
โอ้เลือดแล้วนะครับตอนนี้ หน้าของทางด้านเพชรสองภาคครับเลือดไปแล้วครับ เจอพิษศอกของรถพ่วงเข้าไป
แต่มือกันเหนียวจริงๆครับเพชรสองภาค อ่ะ30 วิสุดท้ายครับรถพ่วงฟันไปครับเหวี่ยงไปแต่มือแกก็เนี่ยแหละครับโอ้โห มีแผลแตกด้วยนะครับเพชรสองภาค
โอ้โหวันนี้เพชรสองภาคก็เจ็บตัวไม่ใช่น้อยครับละเลงเลือดแล้วครับ รถพ่วงทิ้งมันขวาเอาแล้วครับเพชรสองภาคเตะขวาเบรกเกมซ้ายมาจากทางด้านรถพ่วงเอาแล้วครับนาทีสุดท้ายอีกประมาณ8 วินาที
โอ้ท่านหล่นลงไปนี่ต้องบอกว่าพลิกล็อกถล่มเลยนะครับ เอาครับโอ้โห แม่ต่ออีกสัก3 วิได้ไหมครับ โอ้แต่ว่ารถพ่วงก็ยังมั่นใจครับ
เอาล่ะครับเอาล่ะครับ ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ
กรรมการลงคะแนนครับ
โอ้แฟนมวยเนี่ยบอกว่าศอกช้าไปด้วยแต่ว่าต้องดูครับว่ากรรมการจะออกแบบไหนครับ ยังต้องลุ้นกันอยู่นะครับ ครับสุดท้ายไปที่โอ้เพชรสองภาคครับ วันนี้นี่หลังโลหิตเลยครับแต่ว่าคว้าชัยไปได้ครับ ถือว่าแก้มือได้สำเร็จนะครับโอ้ดุเดือดจริงคู่นี้โดยเฉพาะยกสุดท้ายนี่แฟนมวยนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยฮะ